สวัสดีครับสมาชิกช่องบุญนำใจฟาร์มทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมียาดีๆมาแนะนำ อีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นยาบำรุงนะครับตัวนี้ไม่ว่าจะเป็น วัวหมูเป็ดไก่แพะได้หมดเลยครับแต่ยาตัวนี้ผมซื้อมาใช้กับ ไก่ชนนะครับฉีดซื้อมาไว้ฉีดไก่ชนโดยเฉพาะนะครับ นี่ครับยาตัวนี้มีชื่อว่า ยากาโซซานนะครับ มันจะฉีดได้หมดเลยครับไม่หมู วัวแพะแกะม้า เป็ดไก่นะครับ สัตว์เลี้ยงทั่วๆไปนะครับ เป็นยาบำรุงดีหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูข้างใน ประมาณนี้นะครับ ยาประมาณนี้ นี่ถ้าฉีดไก่ครับ มันจะมีปลอดเล็กนี่อยู่ นี่ครับ ปลอดใหญ่ก็จะเป็นตัวผู้ก็เต็ม นี้ครับ10เลยแต่ถ้าเป็นตัวเมียก็6-7เลยแต่ถ้าเป็นลูกไก่ก็ฉีดได้นะครับฉีดได้ทุกรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็น ลูกไก่พ่อไก่แม่ไก่หรือว่าไก่ที่กำลังแต่งกำลังเลี้ยงหรือไก่ที่ จนเสร็จมานะครับนี่มันจะมีตัววัดอยู่นี่ผมใช้ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ยาก็ประมาณ310 บาท320 บาทประมาณนะครับกาโตซานเป็นยาบำรุงเป็นยาดีอีกยานึงครับ สำหรับไก่ที่หายา ไว้ฉีดไก่ไม่สมบูรณ์ไก่ปัดขนช้าไก่ขนเต็มช้านะครับไก่ เนื้อตัวไม่ดีไก่ขนไม่เงานะครับผมแนะนำเลยตัวนี้ ดีมาก ดีจริงๆครับผมใช้มา หลายปีแล้วครับจุดนี้ซื้อขวดหนึ่งกำไรครับ ซื้อขวดนี้นะครับฉีดได้เป็นร้อยๆตัวนะเป็นร้อยๆครั้งฉีดได้ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ สัปดาห์ละครั้งก็ยังได้ครับสำหรับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ แม่พันธุ์ไก่ของไก่ที่ว่าไก่น้อยครับแม่ไก่แก่ๆอะไรเนี้ย ดีมากเลยครับ ฉีดแล้วไก่ดกไก่แข็งแรงครับ น้ำเชื้อพ่อพันธุ์ก็ดี ฉีดวัวฉีดอะไรก็ได้ครับแต่ผมซื้อมาฉีดไก่อย่างเดียวดีครับนี่เป็นอีกหนึ่งยาที่ ควรมีติดไว้สำหรับคนที่ ผสมไก่ชนหรือคนที่ชนไก่นะครับ ดีมากเลยตอนนี้ ขวดหนึ่งก็ร้อย ประมาณ 100 ซีซีไหม นี่ครับขวด100 ซีซี ประมาณนี้ครับนี่เข็ม ถ้าใครสงสัยวิธีการกรีดอะไรที่ยังกรีดไม่เป็นเนี่ยเดี๋ยวผมแนะนำได้ครับเดี๋ยวจะเป็นคลิปต่อไปอีกเดี๋ยวผมจะมาแนะนำใหม่ก็ ถ้าดูแล้วมีประโยชน์มีความรู้มีสาระก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ